โอเค
โอเค
วันนี้พูด มาเล่าเรื่องอะไรคะคุณโย
อยากทราบเรื่องอะไรอะครับ
อ๋อประเด็นนี้ดีกว่าเพราะว่าบางคนเนี่ยไม่เข้าใจว่าสมมติเขามาดูดวงแล้วใช่ไหมก็เห็นเขาถามว่าเอาดูแล้วสมมติมันมีเคราะห์อ่ะบางทีเขามีเคราะห์เนี่ยเขาจะแก้ยังไงจะแก้ดวงแก้กรรมทำยังไง
อืม ตามหลักโหราศาสตร์เนี่ยมันก็จะมีบาปพระเคราะห์กับสุภเคราะห์ถูกไหม
อืม
ถ้าเกิดว่าเป็นบาปพระเคราะห์เนี่ย เราก็จะต้องดูว่าสาเหตุที่คนเนี่ยบางทีอ่ะไปแก้ดวงทำบุญแล้วก็ไม่ถูกเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าพระเคราะห์องค์ไหนเนี่ยกำลังเล่นงานเขาอยู่
อืมก็จริง
อืม
เพราะว่าคนส่วนใหญ่ก็จะนึกถึงเจ้ากรรมนายเวรเป็นหลัก
ใช่ บางทีอ่ะเจ้ากรรมนายเวรแต่คำว่าเจ้ากรรมนายเวรของเราเนี่ยเรารู้ไหมว่าเจ้ากรรมนายเวรของเราอ่ะคือใคร
ไม่รู้มองไม่เห็นน่ะจะรู้ได้ไง
ปัญหาคือตรงนี้ไง เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างมีเคสหนึ่งเหมือนกันที่เขามาดูกับผมเขาก็มาถามว่าเออมีดวงน้องคนเนี้ยให้ดูพอมาดูเสร็จปุ๊บ ผมก็เตือนไปบอกว่าเออวันที่27นะ27ธันวาคมนี้นะดาวอังคารย้ายนะเวลานี้นะระวังนะงดเดินถนนนะนู่นนี่นั่น
อืม อืม เออ
พอดูไปเขามาดูตั้งแต่กันยามั้ง แล้วเขาก็ลืม พอลืมเสร็จปุ๊บ พอดาวอังคารย้ายตอน3 ทุ่มกว่าประมาณเที่ยงคืนเขาออกไปรถคว่ำหน้าไป รถคว่ำแล้วก็คือแบบเย็บไป10 เข็มในวันนั้นเลย27
วันที่ดาวอังคารย้ายเลย
ใช่วันที่ดาวอังคารย้ายเลยวันที่27ธันวา
Is a man เวอร์
พอเสร็จปุ๊บเขาก็มาแล้วเขา ก็มาดูเขาก็เลยมาดูว่าเออแก้เคราะห์ว่าเคราะห์เขาเนี่ย คนที่จะแก้ยังไงหรืออะไรยังไงทำไมการเงินไม่ดีตอนนี้เหตุผลเพราะอะไรเพราะดาวดวงไหนเขาเล่นงานอยู่หรืออะไรตางๆนานา
อื่ม อืม
เราก็ คือบางทีอ่ะ แน่นอนว่ากรรมอ่ะ มันก็อยู่เหนือดวงแต่ว่า
อือหือ
หลักการที่เราได้ดูดวงอ่ะมันก็เหมือนกับว่าเราได้มีแผนที่ชีวิตไว้ก่อน
อืม
ว่าเออเราควรที่จะเดินไปทางไหนไม่ใช่ว่าปล่อยชีวิตไปตามยถากรรมยถากรรมยถากรรม
อืม อืม
เออคำถามก็คือว่าวันเนี้ย คุณทำความดีหรือคุณทำกรรมดีได้ตลอดไหม
มันก็ไม่มันคนเราเป็นมนุษย์อ่ะมันก็ต้องมี <laughs> ดีกับไม่ดีปนอยู่แล้ว
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยเออเราจะทำยังไงให้ แก้ดวงได้ถูกต้องก็คือเราก็ต้องมาดูด้วยว่าพระเคราะห์องค์ไหนเนี่ยที่เขาเล่นงานเราอยู่
อ๋อคือหนึ่งต้องดูพระนพเคราะห์ก่อนว่าองค์ไหนเล่นงานอ่ะสองถ้าจะแก้ละรู้ละคราวนี้รู้ละ
ใช่ครับ ใช่ครับ ทีนี้แก้เนี่ย คำถามคืออานิสงส์ผลบุญที่เราอยากจะได้คืออะไร บางคนเนี่ยอะไปแก้ดวงไปตักบาตร
เออใช่ก็ง่ายที่สุดไงหน้าบ้าน
ก็คือตักบาตรก็ถูกแล้วแต่คุณรู้ไหมว่าอานิสงส์การตักบาตรคืออะไร
อืม
อานิสงส์การตักบาตรก็คือทำให้คุณเนี่ยมีอาหารมี อาหารมีอะไรอ่ะอิ่มอุดมสมบูรณ์ถูกไหม
อือหือ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณไปตักบาตรผลกรรมผลของบุญที่ได้ก็คือคุณก็จะได้อาหารถูกไหม
ใช่มีกินไม่ขาดนี้ใช่ไหม
ก็คือมีกินไม่ขาด
อืม
ใช่ แต่คนสมัยนี้ส่วนใหญ่อ่ะอยากอะไร
รวยครับ
อยากรวยใช่ไหมคุณอยากรวยคุณก็ต้องทำเงินด้วยทำบุญด้วยเงิน คุณก็ต้องทำบุญด้วยเงิน
อืม
อ้าวแล้วจะไปทำที่ไหนอ่ะ ก็คุณไปทำวัดใดวัดหนึ่งก็ได้
อืม
ที่คุณนับถือนั่นแหละ
อืม
คุณไม่ต้องมาทำไม่ต้องมาทำกับผม
อืม
คุณนับถือองค์ไหนคุณก็เอาเงินไปทำบุญที่ ที่นั่นแล้วก็องค์นั้น
แล้วคือเคราะห์มันจะเบาลงใช่ไหม
มันก็คุณเชื่อในผลบุญไหมล่ะคุณเชื่อในผลบุญอ่ะผลมันเกิดอยู่แล้ว
อืม อือหือ
เราก็ต้องเชื่อก่อนว่าทำดีได้ดีใช่ไหมทำดีจริงๆอ่ะไม่ได้ดีนะ
อืม อืม
ทำดีอ่ะได้อะไรทำดีได้ผลของความดี
ต่างกันยังไงอ่ะ
อ้าวเหมือนกับเราอ่ะมีเมล็ดพืชอ่ะ เราไปหว่านอ่ะเราทำไปยังเราหว่านไปยัง
อือหือ หวานแล้ว
อ้าวแล้วได้ผลเลยไหม
อ้าวต้องรอสิ
คุณก็ต้องใส่น้ำใส่ปุ๋ยใส่อะไรถูกไหม
มันไม่ใช่แจ็คผู้ฆ่ายักษ์นะจ๊ะโปรยไปปุ๊บลงเลย
แต่ว่าบังเอิญเนี่ยถ้าอานิสงส์ ของทานนั้นน่ะแรงหรือว่า ผลนั้นน่ะ มีอานิสงส์ที่มากพอ คุณก็อาจจะได้เลยก็ได้
เออแล้วทำไงให้มีอานิสงส์แบบแรงๆอ่ะ คนเราต้องกันแรงๆบุญก็ต้องแรงๆเลือกยังไง
ถ้าเกิดว่าอานิสงส์ทานเนี่ยครูบาอาจารย์ก็บอกไว้ว่าการที่เราอะทำบุญกับสัตว์เดรัจฉาน100ตัวไม่เท่ากับทำบุญกับมนุษย์ทุศีล1คน ทำบุญกับมนุษย์
ทุศีลหรือ
ทุศีล คือไม่มีศีล
อ๋อ
ทำบุญกับมนุษย์ทุศีล100คนก็ไม่เท่ากับทำบุญกับ เณร1องค์ ทำบุญกับเณร100องค์ไม่เท่ากับทำบุญกับพระอรหันต์1องค์
อืม
ทำบุญกับพระอรหันต์100องค์ไม่เท่ากับทำบุญกับพระโสดาบัน1องค์
อือหือ
ทำบุญกับพระโสดาบัน100องค์ไม่เท่ากับทำบุญกับพระสกิทาคามี1องค์
อืม
ทำบุญกับพระสกิทาคามี100องค์ไม่เท่ากับทำบุญกับพระอนาคามี1องค์
อืม
ทำบุญกับพระอนาคามี100องค์ไม่เท่ากับทำบุญกับพระอรหันต์1องค์ ทำบุญกับพระอรหันต์100องค์ไม่เท่ากับทำบุญกับพระปัจเจกพุทธเจ้า1องค์ ทำบุญกับพุทธเจ้า100องค์ไม่เท่ากับ ทำบุญกับพุทธเจ้า1องค์ ทำบุญกับพุทธเจ้า100องค์ไม่เท่ากับทำ สร้างโบสถ์สร้างวิหาร1ครั้ง
โอ้
เพราะว่าการสร้างโบสถ์สร้างวิหารเนี่ยจะต้องเป็นโบสถ์และวิหารที่ ทำให้คนเนี่ยสามารถเข้าไป กราบไหว้พระบรมสารีริกธาตุบรรจุพระบรมสารีริกธาตุและสามารถปฏิบัติธรรมได้ด้วยอันนั้นจะได้อานิสงส์มากแล้วก็มีพระสงฆ์ที่เป็นผู้มีพหูสูตร
อืม อืม พหูสูตร
พหูสูตรก็คือเป็นผู้ที่มีความรอบรู้ในพระไตรปิฎกเผยแพร่ธรรมเผยแพร่ศาสนา
อืม อือหือ อือหือ
ก็จะได้อานิสงส์มากยิ่งขึ้น
คืออันนี้เป็นบุญแรงว่างั้นเถอะ
ใช่เป็นบุญแรงเป็นบุญที่แรงทำบุญกับเพื่อที่จะสืบต่อพุทธศาสนาเนี่ยเป็นบุญที่ใหญ่
อย่างนี้เขาเรียกว่าทำบุญอย่างฉลาดใช่ไหม
ใช่
อืม
ก็เราก็เอาเงินไปทำบุญแต่ถามว่าต้องทำเยอะไหม
เออเออใช่
เราก็ต้องแบ่งเงิน
จำนวน
คือทำบุญอย่าไปเดือดร้อนตัวเองอย่าไปเบียดเบียนคนอื่นอย่าทำบุญโดยไปกู้หนี้ยืมสินมาทำบุญ
อืม
เออ
<laughs> อันนั้นเรียกว่าอะไรนะเดือดร้อนตัวเองใช่ไหม
อันนั้นไม่ได้ใช้ปัญญาไง
เอออันนั้น
พระพุทธเจ้าก็บอกว่าวิจายะทานังทาตพังพระพุทธเจ้าสรรเสริญการ เลือกทำบุญ
อืม
แล้วเราก็ต้องทำตามศรัทธาทำตามที่เราตั้งใจไว้ และขอให้บุญเนี่ยมันเป็นไปตลอดสาย
อืม
หมายความว่าอย่างผมอะตัวผมเนี่ยผมก็จะมีบาตรอยู่หนึ่งลูกอย่างนี้
พระมหาเจดีย์
อันนี้ก็คือผมสร้างผมก็จะใส่ ผมใส่ทุกวันน่ะผมตักบาตรทุกวันน่ะ เริ่มต้นน่ะก็อาจจะไม่ต้องเยอะมากเราก็ใส่ตามที่เราตั้งใจไว้
ตักบาตรใช่ไหมทุกวัน
ใช่
แต่ขอให้ทำทุกวัน
ใช่
แล้วส่วนมากไปทำที่ไหนอะที่คุณโยไปทำ
ก็ไปทำที่ราชบุรี
อืม
วัดหลวงพ่อสดธรรมกายาราม
อ๋อ ก็คือมีพระเจดีย์ที่คุณโยบอกให้ไหม
ใช่เพราะว่าแล้วแต่ศรัทธาอย่างผมนะผมก็ศรัทธาองค์พระเดชพระคุณหลวงป๋าพระเทพยานมงคล
นี่ไง ข้างหลังเลยข้างหลัง
นี่องค์นี้องค์นี้
สุดยอด
พระเทพยานมงคลท่านเป็นโหตั้งแต่เป็นฆราวาสแล้วนะท่านก็ เป็นผู้เผยแผ่ธรรมะชื่อมงคลบุตร อยู่วัดสะเกต คือท่านเป็นฆราวาสอะแต่จริงๆแล้วก็ เหมือนพระเลยแหละ ปฏิบัติแบบท่านปฏิบัติ จนท่านบวชตอนอายุมากแล้วแต่ก็ยังสอบได้เปรียญธรรม6ประโยคแล้วก็ได้เป็นเจ้าคุณชั้นเทพ
อืม สงสัยว่างๆต้องมาเล่าประวัติแบบเต็มๆเนี่ย
ท่านเป็น โอ้โห เข้าไปดูใน YouTube ก็ได้วัดหลวงพ่อสดธรรมกายาราม
อือหือ
นะครับแล้วท่านจะรู้ว่าสิ่งมหัศจรรย์ต่างๆนี่แบบ พูดแล้วยาวพูดแล้วไม่หมดอ่ะ
เออแล้วอยากรู้อีกอย่างหนึ่งว่าคนส่วนมากจะแก้ดวงแก้กรรมอีกอย่างอะ ไปทำไอ้นี่ สังฆทาน
อืม
เออคนจะคิดว่าเออไปทำสังฆทานก็ได้อะไรเงี้ย
เออต้องเข้าใจก่อนว่าคำว่าสังฆทานเนี่ยคืออะไร
work ไหม
คือจริงๆแล้วอ่ะเข้าหิ้วข้าวถุงแกงถุงอ่ะแล้วก็เข้าวัดอ่ะอันนี้ก็เป็นสังฆทานแล้วนะ
อือฮึ อืม
แล้วก็ไปถวาย ภิกษุโดยที่ไม่เจาะจงคือไม่เจาะจงเนี่ยเขาเรียกว่าสังฆทาน แต่ว่าที่เจาะจงอ่ะเขาเรียกว่าปุคลิกทาน
อือหือ แล้วไงต่อ
ก็บางทีอ่ะเราหิ้วกระป๋องไปอ่ะแต่เราหิ้วกระป๋องไปบางทีคนตื่นสายทำไง
ก็ไปสายไง
ก็ไปสายแล้วรู้ไหมว่าในกระป๋องนั้นมีอะไรบ้าง
ไม่ไปซื้อเอาหน้าวัดเลย <laughs> ส่วนมากง่ายๆก็คือหน้าวัด
หน้าวัด
เขามีขายเป็นกระป๋องแต่ก็ไม่บางทีก็ไม่รู้เพราะว่าเขาห่อพลาสติกไว้ไง
บางทีก็มีของกินบ้างเกิดมีของกินบ้างเกิดมีอะไรบ้างเนี่ยจริงๆแล้วพระท่านรับไม่ได้นะ
มาม่า
ถ้าเกิดว่าหลังเที่ยงไปแล้วอ่ะ
อือหือ
เพราะว่ามันเป็นยาวกาลิก มันหมายความว่า
อ๋อ
มันรับได้เฉพาะการถ้าเกิดว่าท่านรับไปเนี่ยท่านอาบัติเลย
ไม่คือเขาห้ามของอะไรบ้างนะใน หลังเที่ยงอ่ะ
ก็เกี่ยวกับอาหารแต่ถ้าเกิดว่าเป็นน้ำผึ้งหรืออะไรน้ำผึ้งเนี่ยสามารถที่จะเก็บได้7
อ๋อคือห้าม
วัน
ไม่เป็นไร
ใช่
มีในสังฆทานอะอ๋อถ้าอาหารแห้งก็ไม่ได้เหรอคะ
อาหารแห้งไม่ได้เลยครับ
อาหารสดก็ไม่ได้
ใช่ครับ
หลังเที่ยง
ใช่ครับ
อ๋อเหมือนแทนที่เราจะไปทำบุญเรากลับได้บาป
ใช่ถึงบอกว่าบางครั้งเราก็จำเป็นที่จะต้องศึกษาด้วยว่า มันเหมาะสมไหมหรืออะไรอย่างนี้นะครับ
อือหือ อืม
เกิดเป็นคนเนี่ยครูบาอาจารย์ก็บอกว่า ต้องรู้7อย่าง
อือหือ
เขาเรียกว่าสัปปุริสังเสวะ
อืม
ก็คือรู้เหตุ
อืม
รู้ผล รู้ตน รู้การ รู้ประมาณรู้ชุมชน รู้บุคคลต
อื้ม
องรู้7อย่าง
อืม
เราก็จะต้องรู้เหตุรู้ผล
อืม
อืม
ก็คือสรุปง่ายๆเลยตกลงแก้กรรมนะให้เลือกใช่ไหมสรุปหน่อยสรุปคุณโย
อืม สรุปยังไงดี
อ้าวก็สรุปจะทำบุญ ทั้งทีเนี่ยเราก็ต้องเลือกบุญใช่ไหม
ใช่เราก็ต้องเลือกบุญ ก็เหมือนกันว่าเลือกบุญน่ะอ่ะคุณอยากสวยหล่อคุณก็รักษาศีลแล้วคุณก็อุทิศให้กับเทวดาพระนพเคราะห์
อืม อือหือ
อ่ะคุณอยากที่จะมีปัญญา อยากมีสมาธิคุณก็สวดมนต์
อืม
เจริญภาวนา
อืม
แล้วคุณก็อุทิศบุญให้กับเทวดาพระนพเคราะห์
อือฮะ
แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้เงิน
อืม
อยากมีทรัพย์สมบัติ
อืม
คุณก็ต้องทำบุญด้วยเงิน
อืม
ทำบุญด้วยสมบัติ ที่เรามี
อืม
แล้วก็อุทิศให้แก่เทวดาพระนพเคราะห์
อืม
เราผลบุญที่เราทำให้ท่าน
อืม อ๋อ
แล้วผลนั้นน่ะถึงเราจะไม่อยากจะได้รับมันก็ได้รับอยู่แล้ว
อืม
บางคนเนี่ยทำบุญไปบางทีก็มองว่าเอ้ยทำไมถึงได้ ไม่ตามที่เขาต้องการ เพราะมันเป็นไปเพราะว่าเนี่ยทำบุญแล้วอยากจะได้แบบนี้แต่ ผลของบุญน่ะ เราจะรู้ไหม
ไม่รู้
ที่เราไม่รู้นะแต่คือเราต้องรู้เลยว่าผลที่ได้เนี่ยมันได้แน่นอน
เออแต่ว่าไม่รู้มาแบบไหนใช่ไหม
ใช่มันไม่รู้ว่าบาแบบไหนจริงๆแล้วข้อคุณอาจจะแบบถึงขั้นตกงานเลยก็ได้ถึงอาจจะไม่มีอะไรเลยก็ได้
อืม เออ เออ
แต่ทุกวันนี้ คุณยังมีงานทำอยู่
อืมก็ถือว่าเบาแล้ว
ก็เบาแล้วไงเอาหรือว่าอยากจะตกงาน
แต่บางทีคนไม่รู้นึกว่าเฮ้ยมันจะต้องเป็นแบบได้ดั่งใจทุกอย่าง
ใช่บอก ชีวิตฉันไม่เห็นจะเปลี่ยนแปลงตรงไหนเลย
จริงๆมันดีแล้ว
บอกไม่ ในยุคสมัยเนี้ยไม่ตกงานก็บุญแล้ว
อืม
คือมา บางทีเราต้องใช้สติแล้วเราก็ต้องมองดูตัวเองด้วยว่า เราอะต้องดูว่าสิ่งที่เราทำอะณบัดเนี้ยถ้าคุณคิดจะแก้กรรมจริงอะคุณก็ต้องเข้าใจเรื่องเหตุเรื่องผลถูกปะ
อืม
ถ้าคุณทำเหตุจากนี้ไปอะให้มันตรง
อืม
คุณทำบุญทำกุศลทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆเนี่ย รับรองว่าผลมันจะต้องเกิดขึ้นเอง
ทำจิตให้สบายด้วยใช่ไหม
ใช่
<laughs> ที่สำคัญเลย <laughs> แล้วถ้าใครไม่รู้สรุปเนี่ยจริงๆเราก็ต้องรู้ด้วยเนาะว่าใครเป็นเจ้ากรรมเราใช่ไหมถ้าไม่รู้นี่มาปรึกษาได้ไหมคะ
ได้ครับ ก็มาดูได้เราก็คือเราไม่ได้
<laughs>
เรียกร้องค่าครูก็คือค่าครูตามศรัทธา
เออ
ค่าครูที่เราได้มาเราก็เอาไปทำบุญ
อืม
เราก็มีให้ครูบาอาจารย์
อืม
ผมมีครูบาอาจารย์ที่ ผมก็ไปทำบุญต่อกับท่าน
อืม
ซึ่งท่านก็เอาเงินเราไปทำบุญอีกก็เท่ากับว่าเราได้บุญสองต่อ
ก็ได้บุญอีก อืม
แต่อย่างเงี้ยคุณทำบุญค่าครูบาอาจารย์มาผมก็ไปทำบุญอีกคุณก็ได้บุญ3ต่อ
อืม เออดีเลิศ
ก็มีบางคนนะทักมาในไลน์บอกคิดค่าครูเท่าไหร่ครับกังวลเรื่องค่าครูมากเลยบอกว่า ค่าครูแล้วแต่อย่าให้ครับ แล้วก็ทักมาว่ามีด้วยเหรอ มีด้วยเหรอค่าครูแต่อย่าให้ก็มีที่นี่ไง
อืม
บอกอยากให้เพื่อนๆทุกคนช่วงนี้เนี่ยดวงประเทศเนี่ยก็ไม่ค่อยดีเนาะ
อ่าฮะ
เราก็อย่าใช้ชีวิตอย่างประมาทมีสติ
อืม
เข้าใจว่าทุกวันนี้คนเราอ่ะก็เดือดร้อนกันทั้งหมดนะ